สวัสดีครับพ่อบ้านเกมเพลครับ พามาฟาร์มอีกแล้วครับ ครั้งที่3แล้วนะครับ ที่เป็น จุดฟาร์มที่ อยากจะมาบอกนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่ที่ถามผมว่าโอ้โหโดดยากจังนะครับ ผมมีจุดใหม่นะครับ เป็นจุดโดดใหม่ แต่ว่าที่ฟาร์มที่เดิมนะครับ ให้โดดอีกจุดหนึ่งนะครับ โดดง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับ และเร็วกว่าเดิมเยอะนะครับ แนะนำกันเลยนะครับ ว่าต้องวิ่งไปตรงไหนนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมแปะคลิปให้นี่ข้างๆนี่นะครับ แปะว่าคลิปไหนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ให้ไปดูคลิปนั้นว่า วิ่งยังไงนะครับ หรือทวนให้อีกทีนะครับ ตอนคลิปที่แล้วเราวิ่งไปตรงเสาใหญ่ต้นนั้นใช่ไหมครับ แต่คลิปนี้ครับไปต้นนี้เลยนะครับ ออกซ้ายไปเลยนะครับ ออกซ้ายกันไปนะครับ ขี่ม้าไปเลยนะครับ ง่ายๆเลยรอบนี้ นะครับ ใครโดดไม่ได้นี่ ผมว่าไม่น่ามีแล้วนะครับ นี่ผม โดดพลาดไปรอบนึงนะครับ แต่วิธีการโดดจริงๆคืออย่างนี้นะครับ ที่เก็บรูนเมื่อกี้คือทำคลิปเวลาตกเก็บยังไงให้ดูกันนะครับ นี่ให้วิ่งกระโดดขึ้นตรงนี้ นะครับ จุดสังเกตคือแถวนี้โดดไม่ได้นะครับ โดดลงไปตายอย่างเดียวนะครับ เนี่ยที่ผมโดดลงไปตายก็ตรงนี้แหละเทสให้ดูนะครับ ว่าโดดยังไงตายนะครับ ที่เก็บรูนเมื่อกี้นะครับ ให้แนะนำให้มาโดดตรงที่เดิมครับ ก็คือที่เราโดดทีแรกเนี่ยเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมแปะให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่เราขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นกันช่วงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยรอยเว้าเนี่ยเราขึ้นกันตรงนี้ แล้วเราก็โดดข้ามหินไปตรงนู้น นะครับ เนี่ย เราโดดข้ามผาตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงไปอย่างนี้แล้วเราก็มาโดด นะครับ เราก็โดดที่เดิมนี่แหละครับ โดดลงไปฟาร์มที่เดิมนี่แหละ แต่เวลาโดดขึ้นหินเนี่ยเราไปโดดตรงนู้นนะครับ มันง่ายนะครับ ผมให้ดูว่า3รอบมันได้ล้านจริงไหมนะครับ นี่รอบแรกครับ ก็ข้อแม้เดิมครับ ใส่ตีนไก่ไหม ใส่ด้วงทองไหมนะครับ อ่าน NG บวกหรือยังนะครับ ได้น้อยได้มากนี่เงื่อนไขอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะโดดแล้วได้3รอบล้านเหมือนกันทุกคนไม่ใช่นะครับ ถ้าใคร NG บวกมากๆนะครับ มาโดดก็จะได้เยอะกว่านี้อีก นี่เห็นไหมครับ นี่0นะครับ จาก0นะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมโดดรอบแรกได้เท่าไหร่เนี่ยให้ดูตามตัวเลขเลยนะครับ ขยายให้ดูเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือ1รอบนะครับ ใน1รอบจะมีรอบใหญ่กับ1รอบจะมีได้เยอะ แล้วก็ได้น้อยนะครับ ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ที่มันเด้งแบบเนี้ยนะครับ เด้งครั้งแรกเนี่ยได้เยอะนะครับ เด้งครั้งที่2 3จะได้ประมาณไม่เท่าไหร่นะครับ ให้ดูตามตัวเลขนะครับ พอเสร็จแล้วก็วาร์ปกลับไปที่เดิมนะครับ ตรงไหนนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะบอกว่ามันคือตรงไหนนะครับ สำหรับมือเก่าเขาเห็นเขาก็รู้แล้วนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนสำหรับมือใหม่ก็ ให้กลับไปดูนะครับ แล้วรบกวนด้วยนะครับใครดูคลิปผมเห็นว่ามีประโยชน์ รบกวนแค่กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะทำคลิปมาให้ดูอีกนะครับจะเปลี่ยนเกมแล้วนะครับจะหาเกมอื่นมาแนะนำแล้วนะครับจะเกมดีๆมาแนะนำให้นะครับ เดี๋ยวรอดูElden Ring ก่อนนะครับว่ามีตรงไหนที่ยังขาดตกตรงไหนนะครับถ้าทำหมดแล้วเดี๋ยวผมหาอะไรแปลกๆมาแนะนำให้ดูอีก นี่ครับเราไม่ต้องวิ่งอ้อมไปทางนี้ก็ได้นะเราวิ่งตัดหินขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก็เร็วกว่านี้อีกนะครับ เนี่ยอันนี้เราวิ่งแนวเดิมใช่ไหมครับเนี่ยวิ่งแนวที่เราโดด ขึ้นมาตอนคลิปที่แล้วนะครับถ้าใครขึ้นมาได้ก็สบายครับตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นมาได้ง่ายๆแต่บางคนเขาขึ้นไม่ได้ครับมันเป็นหน้าผานะครับมันโดดแล้วมันไม่ขึ้นนะครับเขาตายตรงนั้นบ่อยผมก็เลยหาวิธีเอ๊ะมันน่าจะมีใครแนะนำผมก็เลยไปเจอคลิปมานะครับก็เลยมาบอกต่อให้ นะครับว่าโดดตรงนี้ก็ได้นะครับ โดดตรงขวาก็ได้ไม่ต้องไปต้นซ้ายก็ได้นะครับ เอ้ยโดดต้นซ้ายก็ได้นะครับไม่ต้องไปต้นใหญ่ขวาก็ได้นะครับ นี่ครับโดดลงไปช้าเร็วนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยบางคนโดดลงไปพ้นหินก็เจอเลยนะครับบางคนก็รอครึ่งนาทีบางคนก็รอนาทีนะครับ อันนี้แล้วแต่รอบนะครับได้น้อยได้มากขึ้นอยู่กับตัวละครนะครับ บอกกันเลยนะครับประมาณนี้ นะครับ ต่อรอบนะครับผมแนะนำว่าถ้าเด้งสัก3ครั้งเนี่ยควรจะกลับไปจุดเกิดได้แล้วนะครับควรจะไปจุดพรได้แล้ว นะครับทิ้งไว้นานนะครับตัวละครตายนะครับถ้าทิ้งไว้นานเกิน นี่กลับมาจุดเดิมครับ กลับมาจุดเดิมจุดเกิดนะครับ แล้วก็วิ่งไปเหมือนเดิมนะครับวิ่งไปเหมือนเดิม นะครับ ผมจะทำให้ดูแบบไม่ข้ามเนาะจะได้เข้าใจเนี่ยพอลงมาตรงนี้มันเรียกม้าไม่ได้ข้างบนเนี่ยมันเรียกได้ตรงนี้นะครับ ก็ออกซ้ายมันเลยนะครับออกซ้ายมาเลยนะครับ นี่เจอรากไม้กระโดดขึ้นครับนี่เด้ง2รอบนะครับอย่ากดรัวนะครับถ้ากดรัวล่วงนะครับ นี่ขึ้นไปตรงนี้นี่วิ่งตัดหินขึ้นไปเลยครับนี่ตัดหินขึ้นไปตรงนี้ก็ได้นะครับไม่ต้อง ออกขวานะครับตัดขึ้นไปตรงๆก็ได้นะครับกระโดดดีๆตรงนี้มันไม่มีหน้าผาครับถ้าเกิดเราตัดออกไปอย่างเงี้ยเนี่ยมันโอกาส ถ้าขึ้นบนหินมาได้แล้วโอกาสพลาดไม่มีแล้วนะครับก็คือวิ่งตรงไปโดดได้เลยจะโดดตรงนี้นะครับโดดลงตรงนี้ก็ได้หรือจะเลยไปข้างหน้าหน่อยนึงก็ได้นะครับเลยไปทางขวาหน่อยข้างหน้าขวามือเราอะหน่อยนึงก็ได้นะครับ นี่ลักษณะเดียวกันครับ นี่โดดลงไปนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวเลขดีนะครับ ผมโดดลงไป2รอบแล้วนะ รอบที่3นะครับสังเกตตัวเลขนะครับ ได้ล้านจริงไหมนะครับ3รอบ นะครับ ใครที่ได้น้อยกว่านี้คอมเมนต์ไว้ครับว่าเพราะอะไรใครที่ได้เยอะกว่านี้ก็บอกหน่อยว่าได้เยอะขนาดไหนนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้มือใหม่เขานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับขึ้นแล้วปื๊ดไปแล้ว 900,000 กว่าแล้ว นะครับเด้งย่อยอีกรอบนึงครับ เนี่ยเด้งย่อยอีกครับหายแล้วล้านหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ3รอบได้ล้านหนึ่งแล้ว นี่นะครับทำให้ดูนะครับ3รอบ พอมันเห็นท่าว่า นานแล้วนะครับ กลับไปเลยนะครับกลับจุดพรไปวิ่งใหม่เหมือนเดิมครับมันกระโดดไม่ยากครับตรงนี้ นะครับอ่ะตอนนี้มาถึงปัญหาแล้วนะครับ ถามว่าแล้วถ้าเกิดโดด ไม่พ้นนะครับถ้าเกิดโดดไม่ได้เนี่ยทำไงอะ ฟาร์มมาล้านหนึ่งแล้วอะนะครับเสียดายแล้วทีเนี้ยนะครับไม่ค่อยกล้าโดดแล้ว เดี๋ยวผมทำให้ดูครับว่าโดดพลาดเป็นยังไงนะครับโดดพลาดต้องอยู่เงื่อนไขผมด้วยนะ พลาดแบบนี้นะ เนี่ยพลาดคืออย่างเงี้ยอย่าไปค้างตรงที่มีข้อความสีขาวที่คนมาเขียน message ไว้นะครับอย่าค้างตรงนั้นนะต้องโดดลงไปอย่างนี้พลาดแบบนี้ตายเลยนะ ถ้าไปค้างตรงนั้นให้รีบ warp นะครับถ้าม้าไปค้างตรงนั้นให้รีบ warp กลับไปที่จุดเกิด นะครับ โอเคนะครับ วิ่งไปครับสมมุติเราล่วงเมื่อกี้นะครับหายไปแล้วล้านกว่านะครับ rune ทำไงครับวิ่งกลับไปครับ นี่ครับแล้ว rune เรามันจะไปเกิดตรงนี้ครับมันจะไปล่วงตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ถามว่าถ้าวิ่งไปแล้วพลาดอีกทำไงก็วิ่งกลับเกิดมาแล้วก็มาเนี่ยครับมันคงไม่พลาดบ่อยขนาดนั้นเพราะมันไม่ยากครับเนี่ยโดดเด้งนี่ครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับ ขึ้นตามเดิมเลยครับขึ้นเนี่ยวิ่งตัดตรงไปเลยแต่อย่าโดดช่วงซ้ายมือนี่นะครับโดดลงไปตรงนี้ตายนะครับ ตายแล้วขึ้นมาถ้าเกิดโดดลงมาพลาดอีกทีนึงเก็บไม่ได้แล้วนะถ้าตรงเนี้ยนะครับ ถ้าพลาดซ้ำสองรอบนะครับ นี่ครับวิ่งโดดขึ้นไปเลยตัดตรงขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับไม่มีโอกาสล่วงไปไหนแล้วนะครับ นี่จะโดดตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะออกขวาไปก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ก็โดดฟ้าเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ดูจากสถิติแล้วผมว่าไวนะครับเนี่ยถ้าโดดแบบเนี้ยไวแน่นอนครับ หาทางแก้ปัญหาให้ละโดดง่ายโดดไวนะครับจบแน่นอน ถ้าเกิดว่าผู้พัฒนาไม่มาเห็นคลิปผมแล้วไป ทำการแก้ไขไปแก้บั๊กนะครับ <laughs> ขำๆนะครับ โอเคนะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับเด้งขึ้นนะครับจากล้านกว่าเมื่อกี้มันก็เด้งขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับ ขึ้นอีกแล้วเห็น พอเด้งขึ้นเยอะๆอย่างนี้ก็พอแล้วนะครับควรจะกลับได้แล้วเดี๋ยวก็วิ่งมาใหม่นะครับเพราะเราต้องการรอบใหญ่นะครับรอบ 200,000 ฝ่ารอบ 300,000 เนี่ยเราต้องการรอบแรกนะครับไปรอบย่อยนี่มัน ได้น้อยนะครับ เรียบร้อย อย่างที่บอกครับหวังว่าคลิปผมจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าเกิดใครเห็นแล้วดูแล้วมีประโยชน์นะครับไม่ทำให้ใครเดือดร้อนรบกวนฝากช่วยกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับทำคลิปก็อยากให้มีคนติดตามเยอะๆเราจะได้มียอดวิวนะครับเอากันตรงๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปผมนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับแค่กดติดตามผมก็ดีใจละนะครับวันนี้พ่อบ้านเกมเพลย์ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ